Venom, get in the rocket. No, we won't let you destroy this world.
สวัสดีครับพบกับช่องเด็กโข่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Hot Toys Venom Special Edition นี่ ให้ดูกล่อง ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ แล้ว ตัวนี้นี่ก็คือกล่องจะไม่เหมือน รุ่นอื่นๆ ตัวพิเศษของตัว SP เนี่ยก็คือว่าจะมี part แถมมาไม่เหมือนกับตัวธรรมดานะครับ อย่างตัวนี้ก็จะให้ เป็น ไอหัวแลบลิ้นมา หัวแลบลิ้นอยู่ไหนอะ เดี๋ยวเปิดเข้าไปข้างในเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีว่ามันแถมหัวอะไรมานะครับผม
ครับผมแล้วจะแกะออกมาทีละ part ตัวมันค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับผมตัวนี้หนักจริง
ถ้า ใครหาตัวจบนี้ก็ ตัวนี้เป็นตัวจบได้เลยของใครที่เก็บวีน่อมนะครับ
ผมว่า รายละเอียด detail นี่ค่อนข้างดีมาก ใช่
ก็จะได้เป็น ตัว part นะครับนี่ตัว part หัว ก็จะให้หัวแลบลิ้นมาอีกอันนึงนะ ตัวนี้เอาไว้ยึดข้างหลังนะครับผม เอาไว้ยึดข้างหลัง อันนี้ก็จะให้ part เป็นมือชอบมือเนี่ยเอาไว้ตอนอยู่ในเรื่องก็ ตี แล้วเอาไว้ยึดสิ่งของนะ อันนี้ก็ ทำมาเป็นเคียวนี่สวยมากเลย นี่อันนี้ก็ ทำเป็นมีดด้วย แต่ไม่ให้มือถือมีดมานะ ผมก็แปลกใจอยู่นิดนึง มาดูตัวครับนี่ ตัวนี้เป็นยาง ถ้าใครเคยเล่น ใครเล่นฮักแล้วจะคุ้นๆหน่อย เป็นยางทั้งตัวเลยครับ หัวนี้เป็นแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็ก แล้วก็จะให้มือมานะครับผม ครับผมเริ่มตั้งแต่หัวนะครับผมหัวนี่จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ข้างต้นเราได้กล่าวไว้แล้ว ต้นคลิป แล้วลิ้นนี่เราจะเปลี่ยนลิ้นได้นะครับผมลิ้นตรงนี้จะเป็นแม่เหล็ก เปลี่ยนได้ ใครชอบ ลิ้นแบบไหน รู้สึกอันนี้จะยาวสุดมั้งเดี๋ยวผมดูก่อน ถ้าใครชอบลิ้นยาวต้องเอาอันนี้ ยาวมาก ใช่ผมเปลี่ยนหัวนี้ดีกว่า ครับผม ต่อไปจะ ไปส่วนของแขนนะครับผม แขนนี่ หัวไหล่จะกางได้90องศานะครับผมประมาณ90องศาสองข้างเลย แล้ว ตัวข้อศอกเนี่ยก็จะงอได้ประมาณ90องศาเหมือนกัน ขึ้นมาได้ประมาณนี้ แต่เราเวลาเราเล่นเราโพสท่านี่เล่นแล้วเอามาเก็บ แบบแขนตรงดีกว่านะครับเพราะว่าถ้างอไว้นานๆเนี่ยจะเจอปัญหายางกรอบ ลำตัวนี้ ไม่ค่อยมีอะไรนะ ได้อยู่หน่อยนึง แต่ก็ไม่แนะนำครับมันไม่ได้มีในคู่มือบอกเลยนะ แล้วก็ส่วนของ ต้นขา นี่ครับต้นขา กางได้ บิดได้เหมือนกัน แล้วกางได้ประมาณนี้ ถ้ากางเยอะกว่านี้มันจะติดตัวนี้นะครับ แล้วก็งอหัวเข่า หัวเข่านี้ก็ 90 ครับได้ 90 แต่ผมว่าประมาณนี้ก็เริ่มไม่สวยแล้วมันจะเห็นฮะ แต่ประมาณนี้ได้อยู่ แต่ว่าจริงๆมันในคู่มือบอกว่าได้ 90 นะครับ ปลายเท้าก็ได้นิดหน่อยนะครับข้อเท้าแต่ปลายเท้านี่ไม่ได้เลยอย่าว่าปลายเท้าได้นิดหน่อย จะได้แค่ตรงข้อเท้าตรงนี้ บิดบิดหมุนหมุนนิดหน่อย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไปข้อเท้ามาแล้วนะครับผมต่อมาเป็นข้างหลัง ข้างหลังนี้ เห็นเป็นเส้นเลือดนะครับเป็นเส้นเลือดเส้นอะไร ไล่งานสวยดีแล้วตรงนี้จะเป็นที่ใส่ซิมไบโอตที่มันเป็นเส้นนะครับ เอาไว้ยืดมาปล่อย แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่เอามายืนตัวเปล่าหรอกถ้าซื้อตัวนี้มานะ เนี่ยฝาปิดตัวแผ่นหลังนะครับ เราจะ ไม่ใช้ เพราะเราว่ามันไม่ควรยืนตัวเปล่า มาดูในส่วนของมือ มือจะให้มา เป็น มือกำสองนะครับตัวมือเริ่มต้นแล้วก็ มือ มือไม่ให้มือแบะมือเนี่ย ข้างๆหน่อยแล้วก็นิ้วชี้ แล้วก็อันนี้อันนี้ผมว่าน่าจะจับมีดได้นะตอนแรกผมไม่เห็นอันนี้อ่ะ จับได้จับได้ ถือดาบถือมีด โหดอย่างโหดอย่างโหด โอเค ไปดูในตัวของ ไอ้ symbiote ที่มันเป็นเส้นอยู่ข้างหลังเนาะ จะได้มา3เส้น ผมเรียกว่า3เส้นนะเพราะว่าบางเส้นมันจะเป็นเส้นรวม4เส้นสิพูดผิด4เส้นนะครับบางเส้นมันจะเป็นเส้นรวมอย่างเงี้ยมี2เส้นก็รวมอยู่จุกเดียวกันอันนี้ก็มี3เส้นแต่นี้ดัดได้นะครับข้างในเป็นลวดดัดได้เลยซ้ายขวาหมุนก็ได้หมุนไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มันผิดรูปไปหน่อยแต่ก็พอได้อยู่ หมุนได้อะไรได้ อันเนี้ยผมชอบ นี่ เอาไว้ ทำให้เวนอมเรา เวนอมของเรามันอลังนะครับ แล้วก็มาส่วนของ ตัว part มือที่อันนี้จะได้ถอดหมัดออก แล้วเปลี่ยนเข้าไปแทน จะมีมือยืด แล้วก็ มือขวานเนาะที่เป็นเหมือนขวานเหมือนเคียว แล้วก็ตัวมีดที่เราให้ดูไปแล้วเมื่อกี้ที่ใส่กับมือจับ แล้วก็ ตัวของ stand นะครับผม stand ของตัวนี้จะเป็น ลายเนี่ยจะสวยมากเลย จะเป็น รูปดวงตานะครับผมแล้วก็ มีชื่อวีน่อมนะครับ แล้วก็เป็นเสา แต่อันนี้จะไม่ให้ตัวหนีบมานะครับผมเพราะถ้า body เป็นยางถ้าเป็นตัวหนีบนี่คือ เอวหรือลำตัว น่าจะมีปัญหาจากการหนีบก็จะให้เป็นตัวเกี่ยวป้อมาพอให้ ยืนได้กับ stand นะครับไม่ล้มไม่อะไรช่วยค้ำนิด แล้วก็เดี๋ยวผมหาดูก่อนมีอะไรอีกอะนี่ในส่วนของคู่มือเนาะ คู่มือนะครับ มันก็บอกวิธีการเล่นคร่าวๆเมื่อกี้ก็ให้ดูแล้ว อ๋อนี่ไง Special Edition จะได้หัวนี้มานะหัว นี้ นี่เส้นเดียวแลบลิ้น นี่คือ Special Edition จะได้หัวนี้มาเพิ่ม
What the hell are you? We are Venom.
ครับเป็นไงครับกับการ Unbox Review ของเจ้าตัว Venom ตัวนี้นะครับผมเรียกได้ว่าได้ option มาแบบจัดเต็มเลยนะครับผมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดู ความอลังของมันนะเดี๋ยวผมจะลองเทียบกับ Hot Toy ไซส์ปกติให้ดูนี่ ดูความแตกต่างนะสุดมากแล้ว ตัว Carnage ที่จะออกใน Venom 2 ตัวต่อไปนะครับ ตัวสูงกว่า Venom ตัวนี้อีกผมว่า น่าเก็บทุกตัวเลยแล้วสำหรับใครที่ อยากดูการรีวิวของเล่น ชิ้นต่อๆไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องเด็กโข่งนะครับขอบคุณครับ